ไปลองช่องนี้ดูครับ อัดมันขึ้นมา โอ้โห เอาขึ้นก่อนแล้วกันครับ โอ้โห โอ้โห ดูหัวมันครับ <laughs> ใหญ่มาก แต่ปลามันไม่อ้วนนะครับ เนี่ย โอ้โห ใหญ่นะครับตัวเนี้ย แต่ปลามันไม่อ้วน ซัดเป็นเนี่ยครับ เจ้ามันตั๊บโควิด-19 นะครับ เต็มปากอาญาเลยผมเห็นมันตามมา เห็นมันตามมาแล้ว กัดแบบ เห็นยันปากเลยครับตอนกัด เสียดายมาก เนี่ยครับ ยาวนี่เกินศอกครับ นี่ โอ้โหค่อนข้างผอมไปนิดนึงนะผมว่าแล้ว เห็นปากใหญ่นะครับแต่ว่ากัดแบบ เหมือนให้มีแรงอะ โอ้โหเสียดาย นี่ ถ้าไม่ผอมนะ ก็โอเค เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วก็ปล่อย ได้เนาะผอมปล่อยมันที่เดิมนี่แหละครับ ไป โอเคขอบคุณนะที่มากัด เสียดายเสียดายตัวนี้ ใช่ โอเคครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเจ้ามันตั๊บโควิด-19 นะครับบายนักเก่งครับ ใช้งานได้ตามปกติ โอเคครับไปแดดร้อนมากหาตัวต่อไป โควิดครับ ซื้อโลด